สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับผมพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee ครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผมวันนี้ แวะมาหาลุงรัฐอีกแล้วนะครับ ว่าจะมา คัดเอานกเฉลยวันพระไปเลี้ยงนะครับก็เลย มาดูนกตัวนี้ก่อนนะครับที่ ไปต่อมาจากลาดบัวหลวงอาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับที่ได้ เฉลยของเจ้า น่าจะเป็นเฉลยของเจ้าอ่างนะครับมันเป็นนกขาหลุดนะครับพี่น้อง เป็นนกขาหลุดสงสัยจะหลุด จะหลุดโคนนะครับ เอ๊ะมันไม่ต่อเลยครับผม มันไม่ต่อเลย โอ้แต่สวยนะครับพี่น้อง แต่ลายสวยนะครับนกตัวนี้ลายสวยตัวสวยมากเลยครับ เสียดายนะครับ อืมขาหลุด ขาหลุดแบบไม่ต่อเลย เอา เดี๋ยวจะพาไปคัดนกในกรงรวมในกรงรวมครับ เพราะว่าคัดไว้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอาไว้ตัวหนึ่งครับ เอาครับเจ้าของมาแล้วลุงรัฐครับสวัสดีครับลุงได้ยินข่าวว่าหมานใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ย
วันพระเนี่ย ครับครับครับสวัสดีครับ โอ้เมื่อเช้านี่นกใหม่ไปสองแต้ม <laughs> ไอ้ฟูไอ้เฟื่องฟูจัดสองแต้มเลย
ไอ้เฟื่องฟูจัดสองแต้มครับผม โอ
จากไม่เค้ยนั่นเลยเพิ่งจะออก
นกใหม่ครับไอ้ตัวดิ้นดิ้นเมื่อก่อนพี่น้อง
คือ อ่าใช่
เป็นต่อแล้ว
มันดิ้น ดิ้นนี่ก็ ฝึกหลายเดือนจนเกือบมันจะนิ่งนะถึงถึงถึงจะเอาออกเนี่ยออกมาเช้าเพิ่งออกมาเช้านี่เอง
ครับ เอาแกล้งแกล้งข่าวไอ้มีนาไปยังไงเนาะมีนา
อ๋อมีนาก็เลย
วันนั้นน่ะ
อ่ะอ่าให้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 อาจารย์ขวัญไปไว้โรงงาน
ให้ทีมงานทีมงานทีมงานครับผมทีมงานให้ให้อาจารย์ขวัญเนาะแกล้งข่าวเจ้ามีนาเนาะ
ทีมงานไปไว้โรงงาน อ่า เพราะว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่บ้านมองมันมันมันเหมือนมันกดกดนกใหม่อ่ะไม่ขึ้น
มันกดนก มันกดนก
มันกดนกไม่ขึ้น
อืม
ลองให้อาจารย์ขวัญไปไว้นู่น
ครับก็เลยให้กันฟรีๆเนาะ
เออ
ให้กันฟรีๆแบบไม่มีค่าตัวนะครับเจ้ามีนาย้ายค่ายไปอยู่กับอาจารย์ขวัญนะครับพี่น้องครับ
ไม่มีค่าตัว นี่นะ ไม่ ไม่มีค่าตัว
ไม่มีค่าตัวให้กันฟรีๆครับ
แต่นี่ว่ามันมันก็อย่างว่ามันกดนกเนี่ยนะ
วันนี้มาดู
นกใหม่ไม่ขึ้น
มาดูต่อได้ใหม่เนาะลุงเนาะ
เออ
มันจะมีตัวไหนลุงรัฐ
นี่ที่ปอกขาเหลืองๆนี่ไงสองตัวเลยขาเหลืองสองตัวนี่แหละ
ปอกขาเหลืองๆตัวนี้ใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ เสียงกลางมันพูดตัวอีกตัวหนึ่งมันน่าจะ
เออเออเออเนี่ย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 คู่กันไอ้ปอกขาเหลือง
อ่า
ไอ้ปอกขาแดงปอกขาแดงนี้เฉลยวันพระนะลุงเนาะ
วันพระวันพระ
เออเริ่มเริ่มมาเยอะอีกแล้วครับผม
เฉลยวันพระ เฉลยวันพระนี่ว่าจะไม่แบ่งด้วย
เออเฉลยวันพระสามตัวนะครับ
<laughs> มีสามตัวสวยๆทั้งหมดแหละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพระพระใหญ่เนาะ พระใหญ่
นี่ ปอกขาสีเหลืองนะครับสองตัวได้มาเมื่อเช้านี้
สีเหลืองสองตัวเช้าสวยทั้งคู่เลย
ก็ตัวนี้สวยเลยลุง
สวยสวยสวย
ไอตัวไอตัวอกหย่อนนี่ไหม
อ่าตัวอกจอนจะไม่ได้ยินเสียงโยนไม่รู้กี่กุก แต่อีกตัวนึงจะเป็นสอง มันมันห้อยสองกุกอ่ะ
มีตังค์ไหมล่ะ
มันห้อยสองกุก
อ่าโอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงตัวเนี้ยตัวอกหย่อน
อ่าอกหย่อนไม่ได้ยินเสียงคูอย่างเดียว
สวยอยู่เนี่ย ครับแล้วก็ไอ้
โยนไม่รู้ว่ากี่กุก
ไอ้นี้ปอกขาแดงเฉลยของสิงหานะครับเนี่ยเนี่ยที่ว่าจะมาคัดออก
ใช่ อ่าจะมาคัดออกตัวนี้
หรือจะคัดไปสองตัว
นั่นแหละจะจะคัดเอาตัวใหญ่ไก่จริงๆมันได้ใช้ได้หมดเลยไอ้มึนก็ใช้ได้ตัวมึน
อืมมันใช้ได้หมดมันใช้ได้หมด
ไอ้ตัวนี้มึนยกเศร้าจะเอาลงมันยังวิ่ง
เออนะครับผมเมื่อวันนั้นวันนั้นเนาะ
บินมา
เนาะลุงเนาะยกเศร้าเนาะลุงเนาะ
นกไม่มายกเศร้าลงเขาบินมาพอดีไงเขาก็มาเกาะยกเศร้าไปเกี่ยวใหม่เขาก็ไม่บินหนี
ตับเลย
นั่นแหละเหยียบเลย
ครับตับเลยตอนนี้ครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยมึนจริงๆเลยนก
มึน มึนนะครับมึน
นกตัวนี้มึนมากเลยสายเมือง
ลุงลุงว่าตัวนี้ไอ้ปอกขาแดงตัวตัวเนี้ยตัวตัว
ตัวนี้เสียงใหญ่ก็ได้ยินเสียงคันคำยนมาเลยนะ
เออตัวนี้
บินตีสไลด์ข้ามฝั่งแม่น้ำมาเลย
ครับ แล้วตัวนี้ล่ะลุงตัวไอ้ไอ้เฉลยของมีนาเนี่ยเนี่ยยืนอยู่กลางๆเนี่ยยืนคู่กันเนี่ย
นะ อ๋อ
ที่ลุงว่ามันมันคูแล้วเนี่ยเสียงอะไรนะ
ตัวไหนนั้นตัวโอ้ตัวไอ้ของไอ้ไอ้ไอ้เมษาไอ้ไม่ใช่
ไอ้มีไอ้สิงหา
ไอ้สิงหา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินมา
เสียงเสียงกลางไปใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้
เสียงกลางขึ้นเลยเหรอลุง
เสียงกลางขึ้นนะ แต่เอา
อืม
ที่ไปกลางๆนี่แหละแต่ฟังครูมันเสียงกลางขึ้นแต่ทีนี้โยนไม่รู้มันจะยังไง
เหรอ อืม
นกนี่บางทีบางบางตัวบางตัวมันจะคูเสียงใหญ่นะ
ใช่ลุงรัฐถูกต้องครับผม
เอ่อบางตัวแล้วโยนแล้วจะเสียงเล็กกว่า
ครับ
แต่นี่มันไม่ได้ยินมันโยน
เริ่มมีมาหน่อยนึงนะครับพี่น้องครับผม แต่ว่าผมก็อยากจะเน้นอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้แล้วมาดู
เอออยู่ใกล้มาดูดิ
นะครับดูแต่ว่าถ้าตัวไหนลุงรัฐ ถ้าหวงหน่อยแกก็คือใส่ปลอกขานะครับขอเพิ่มอีกนะครับขอเพิ่มอีกสักหน่อยว่าอย่างนั้น
แต่ก่อนเราก็แต่ก่อนเราก็ใส่
นะครับแต่ว่ามาคุยกันดู
อืม
มาดูกันก่อน
เพราะตอนนั้นมันอีชุดชุดที่แล้วมันเหลือคัดไงเขาเอาคัดไปแล้วแต่ไอ้ที่
อืมชุดที่แล้วมันเหลือคัด
ไอ้ที่คัดคัดไปนั่นเขาคัดใส่ปลอกขานี่ก็
ครับ แต่ว่าปลอกขาเนี่ย
เราปล่อยตัวละสองนะตอนนั้นนะ
เออปอกปอกขาเนี่ยเรารับประกันอยู่แล้วนะลุงรัฐเนาะ
ประกันอยู่แล้วเสียงมันอ่ะ
รับประกันเสียง รับประกันเสียงแต่คารมก็ต้องไปลุ้นเอา
ใช่
นะครับแต่คารมต้องไป
นกตัวนี้มันติดไวไม่ได้ดูดูไม่คารมยังไม่ออกให้นั่นหรอก
อืมคารมยังไม่ออกให้
คารมต้องไปลุ้นเอา
อืมเอ้ยตัวนั้นสวยนะลุงรัฐ
มันติดเร็ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่เฉลยไอ้ฟูเมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืน
สวย ใช่สวยสวยมากเลยตัวนี้
เนี่ยไอ้อกหย่อนเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละเหมือนเหมือนกับเฉลยไอ้สิงหานั่นเลย
นี่เอาลุงรัฐยืนคู่กันกับเฉลยไอ้สิงหาเนี่ย
อ่าแต่นี่ยืนคู่กันแล้วเนี่ยคู่กันเลยเลยนะ
เห็นไหมมันสวยนะ
สวยทั้งคู่ไอ้นี่สวยทั้งคู่ยืนเตี้ยขาใหญ่
อืม ถ้ามีกรงคัดขึ้นได้เลยสองตัวเนี่ย
คัดขึ้นได้เลยสองตัวนี้
คัดขึ้นได้เลยสองตัวนี้คัดขึ้นได้เลยเนี่ยยืนคู่กันเนี่ย เนี่ย
กันเลยตอนนี้
นะครับ
โอ้โหแล้วเมื่อเช้าเจอจะนกดูดุนะแป๊บเดียวนะ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงสองสองแต้ม
ดีใจอยู่เนี่ยลุงน็อตเนาะไอ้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 
เออ นกใหม่ติดขนาดนี้
ไอ้นกนกใหม่ติดน้องน็อตเนาะ
ใช่นกใหม่ติดอยากให้มันติดไงมันจะได้ได้ใจหน่อย
ครับ
กำลังฝึกเพิ่งจะได้ออก
นี่แหละมีเวลา
เพราะว่านกมันเป็นนกดิ้นไงตัวที่ฝึกเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรนี่แหละดิ้นแล้วมันเล่นได้นาน
อืม ก็ได้ ได้มารุ่นเดียวกันคือไอ้อ่างในไงนั่นน่ะเขารุ่นเดียวกันเลยไอ้อ่างก็เป็นสามสิบกว่าแล้วนะ
ครับไอ้อ่างแล้วก็ไปไอ้อ่าง อ่างไปอุบลอีกตัวหนึ่ง
เขาเพิ่งจะเป็นนกฝึก
ครับ
เขาเพิ่งจะเป็นนกฝึก
นกมันดิ้นเนาะ
นกก็ดิ้นเลยฝึกยังไม่ได้ที
นกมันดิ้น นะครับผมก็ไม่ชอบหรอกแต่ว่าพักหลังมาเสียงมันเข้าหูนะครับ
อ๋อเสียงเสียงมันเพราะ
เสียงมันเพราะ
เสียงมันดังอ่ะ
เสียงมันดัง
แต่นกไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ตัวเล็ก
เออนกตัวเล็ก
นกเป็นนกหลอดนะเนาะตัวเล็ก
เออนกเอี้ยง
อืม
เป็นนกเอี้ยงนะครับเป็นนกเอี้ยงแต่ดิ้นนะครับนกตัวนี้ดิ้น
อืม ดิ้น
ดิ้นแต่เสียงนี้เอาครับพี่น้อง
แต่ แต่ตอนนี้เขานิ่งแล้วแหละนิ่ง เวลาขึ้น
เริ่ม
เวลาขึ้นก็ไม่ไม่ดิ้นแล้วตอนนี้นิ่ง
อาการอาการมันเป็นไงลุง
ไม่ไม่ดิ้นไม่อะไรตอนนี้ขึ้นก็ไม่ดิ้น
คึก
ลงมาก็จะมีนิดหน่อย
คึกไหม
คึกคึกอยู่
โอ้แสดงว่าไปได้ดีอะถ้างั้นนะ
ได้ได้ใจแล้วแหละได้ใจแล้วสองแต้มนี่แต้มแรกเหมือนเขาตกใจ
เออถ้างั้นถ้างั้น อืม
พอได้แต้มที่สองเข้ามาบ้านปุ๊บเล่นใหญ่เลย
โอ้
<laughs>
แสดงว่าคักแล้ว
ทีแรกตกใจมากกว่าติดตกใจนกติด
ถ้างั้นเป็นแน่นอนใช่ไหมลุงรัฐเป็น
อืมเป็นแน่สวยมากเลยเมื่อเช้าได้สวยทั้งคู่เลยนะมองแล้วนะ จับดูโอ้โหไอ้ไอ้ยามนั้นมองเห็นเรามาขี่รถมาหาเลยนะ
เนอะ
เออไอ้ยามนั่นน่ะ
แต่ว่าผมชอบไอ้อกหย่อนมากกว่าลุงรัฐ
ไอ้รปภ ไอ้อกยอนนั้นติดก่อนเลยตัวนี้
เออไอ้อกหย่อนเนี่ยติด
แต้มแรก
เนี่ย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 เดินมาเดินมาเนี่ยผมชอบผมชอบตัวนี้มากกว่า
พอแต้ม พอแต้มแรก
นะ
ขาใหญ่
เออทำไมผม
ขาใหญ่กว่าตัวนี้
ทำไมผมชอบผม ไม่ไม่
มันเหมือนกับไอ้ตัวนั้นเลยตัวสิงหาติดสิงหาเลยเหมือนกันเลยนกคล้ายๆกันเลย
เนี่ย
นกคล้ายๆกันเลย นกขุนเดียวกันเลยอ่ะคล้ายๆกันอกย่อนย่อน
กอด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 ดีนะ
โอ้โหเป็นนก
อกกอดดี
เมื่อเช้าดุทั้งทั้งสองตัวแล้วกิ่งอยู่กิ่งไม้โดดทุกกิ่งเลยโดดไปหมดเลย
นี่ครับ
มันโดดไม่หยุดอ่ะ ไม่นิ่งอ่ะมันโดดไม่หยุดอ่ะบอกว่าโอ้ถ้าโดดอย่างนี้ติดแน่นอนติดจริงๆฮะ
เราจะจับใช่ไหม จับไหม จับตัวไหน
จะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่
ผม นี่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 ตัวบนเนี่ยลุงนี่นี่นี่
ตัวบนเหรอไม่ใช่ตัวนี้เหรออ๋อไม่ใช่ตัวนี้เว้ย
ฮะ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวบนใช่ไหม
นะครับ
ที่เขาขี่หลังนี่เหรอที่เขาขี่หลังนี่แหละ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ที่เขาขี่หลังนี่แหละ
ฮะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
ตัวไหนลุง ตัวไหนอ่ะ
นี่เหรอ
ตัวแดงอะบอก
อ๋อ
ขาเหลืองบอก ตัวอกใหญ่ๆนะลุง โอ้วันนี้มาปล้นครับผมแต่ตัวตัว
ไม่ใช่เว้ย
ตัวนู้นลุงงัดน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันน่ะงัดเนี่ย
ไม่ออกมาลงไป
เนี่ยงัดเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ที่บินนี่เหรอ
ตัวเออตัวบินอยู่เนี่ย เนี่ยใช่เนี่ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไหม ไม่ได้มัน
ใช่ไหมลุง
ไม่ได้มัน นู่นตัวล่างตัวนี้
ฮะ
ตัว เมื่อกี้ไม่ได้มันนี่ตัวนี้
มันไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ตัวนี้นี่
ตัวไหน
นี่นี่นี่กำลังนี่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 
ใช่หรือเปล่าวะ
แม่นแล้วเนี่ยเบิ่งขามันแม่นบ่
เออใช่มุกมันจะแตกๆหน่อย
เออ
โอ้ครับ เอาละ
มันติด เออจะออกได้ มันจะออกได้
<laughs>
เออมันไม่ยอมลงมันจะปีนขึ้นอย่างเดียว
ลุงรัฐเอาเอาไอ้เอาไอ้ปอกแดง
เออ โอเค
ขึ้นอยู่ลุงรัฐ
เดี๋ยวไปหาซื้อกรงก่อน แต่หมอนชวนไปอยู่อาทิตย์นี้ก่อน
อาทิตย์นี้บอก
เออจะไปทางไหน
อืม
แต่แกอยากไปทางที่เคยพาแกไปนะหมุนเศร้ายังนกเยอะอยู่แกว่า
ตัวไหนตัวไหน
จะมีนกอยู่ตอนที่แกหมุนเศร้าตอนนั้นเนี่ยนกยังเหยียบ้เว้ยหมุนเศร้ายังโดดเหยียบ
โอ เออครับ
หมุนเศร้าก็ยังโดดเหยียบ
ตรงไหนนะนครนครชัยศรีเลยนะ
นู่นแหละทางบางระกำแต่คนละฝั่งที่เราไปกันกับตะเนกไงเออคนละฝั่ง
เหรอ อืม
คนละฝั่งแม่น้ำ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งบางระกำ
ครับ โอ้ใส่ถุงเลยบอกไม่เอามาดูตัวก่อนดูลุง
อืม อืม
ไม่ดูตัวก่อนไม่ดูตัวก่อน
เอาไหม
ดูตัวก่อนดู
ใช่แหละตัวมันแหละตัวนี้
ใช่ไหม
ดูดูขามันนี่แหละ ดูขาแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงคู่ขาเสียงขันไม่รู้ว่ากี่กุก
ครูเสียงเลย ห้องแอดแอด
คู่เสียงกลางๆแต่รถเสียงโอ้นี่ใช่ตัวมันเลย ตัวนี้ตัวติดที่แรกแต่กระเทียมเนี่ย
ใช่ไหม ผมว่า
ขาใหญ่ตัวนี้
ลุงลุงรัฐว่ามันจะเสียงอะไร
ก็ดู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 ไอ้จมูกมันก็เปิดอยู่นะ เปิดอยู่นะ
อืม
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลุง
ร้องอึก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 เลย
เอา
เนาะไปลองดูทำไมนั่งไม่เป็นไร
เอาเอา เลย
ดูขามันน่ะชอบขามันขาสั้น นะ
เอา
ให้ลองดู
<laughs> ตัวนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ย
เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเดี๋ยวมัดก่อนหาเชือกมัดก่อน
เสือกมัดไว้ครับผม มาป้นเอาเลย วันนี้
มัดอย่างนี้ก็ได้เนาะ
คัดคัดขึ้นครับพี่น้องคัดขึ้นผมคัดแล้วดีไม่ดีผมก็ใส่กรงแล้วก็มาห้อยที่นี่เหมือนเดิม ไม่ได้เอากรงมาด้วยเอามอไซค์มาครับวันนี้
มัดมัดที่นี่แหละ เพราะว่าออยแพ็คไปบ้านแล้วแฝนที่คุณได้อยู่มีที่แฝนอยู่
เออเนาะนู่นน่ะ
เออ
นกชำเนาะแขวนไล่ไปเลย
มีทั้งที่
เออเอาไปแพ็คไปบ้านแล้วบอก
ไอ้บ้านแล้วโอ้ไปใส่กันไม่ยอมต่างตัวต่างไม่ยอมกัน
นะ โอ้อย่างนั้นก็นัวเลย เอาโอเคครับผมพี่น้อง
เอาไอ้แพ็คไปบ้านแล้ว
ได้มาหนึ่งครับผม ได้มาหนึ่งคัดไว้ครับเผื่อเข้าหู นะครับผม
มีเชือกแขวน
แต่นกคัดก็พอมีนะลุงเนาะก็พอมีอยู่แล้วครับ
อืม ตรงนี้
เริ่มมีมาแล้วนะครับผม
เนี่ยพอพัดได้
เริ่มมีมาแล้วครับ อืม อ่ะ
ตัวตัวปอกแดงได้ยินเสียงแล้วตัวนั้น
เออตัวปอกแดง
ได้ยินเสียง
ลุงถ้ามีกรงลุงก็เอาขึ้นก็ได้
ได้ยินเสียงอยู่ตัวนั้นน่ะ
สลับกัน
ตัวนั้นได้ยินเสียงเลยตัวนั้น
ครับผมสลับกัน นะ
แต่อีตัวนู้นอะดุเหมือนกันอีตัวที่อีกขาเหลืองเหมือนกันก็ดุเหมือนกันตัวนั้นโอ้โหโดด
เดี๋ยว ขาเหลืองก็ดุใช่ไหม
โดดไม่หยุดไอ้นี่ก็โดดไม่หยุดเหมือนกันขนาดต้นไม้นะ ต้นไม้ใช้เวลาแป๊บเดียวมันติดน่ะมันก็ไม่ธรรมดานะ
ตัวนี้เฉลยของไอ้ฟู
เออเฉลยของครูเฉลยนกใหม่
เฉลยของไอ้ฟูครับผม นก
มันน่าจะเจ๋วเฉลยนกใหม่ลองดู
นก นกอายุได้อยู่เลยเนาะเนาะ
เออหัวเหอก็ใช้ได้นะ
ผมว่า เออ
หัวเหอก็ทุย
เอาลองลองดูครับผม
หัวก็ทุยดีขาเขอใช้ได้
เออ แต่ชอบมากที่สุดคือชอบหน้าอกนี่แหละ
เออหน้าอกเนี่ยหน้าอกเขาดี
ชอบหน้าอกชอบหน้าอก
หน้าอกเขาหย่อนหย่อนดีนะ
เอาโอเคครับผม ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากได้ก็แวะมาครับตลาดถุงเงินพอคัดได้อยู่เนาะลุงเนาะ
พอได้อยู่
พอคัดได้อยู่พอคัดได้อยู่ครับ
พอมีนกคัดอยู่
นกคัดนะครับตอนนี้
สองตัวสามตัวก็ยังมีอยู่
เออแต่ว่ามันไม่มีเยอะครับผม
ไม่มีเยอะ
ผมว่าสนับปีกมันมนดีไงตัวนี้
เออใช่มนดีตัวเนี้ยมนยังมนปิ๊บเลยอ่ะ
มันสนับปีกมนดี
เออหน้าปีกโคตรมนเลยเนี่ย
ครับสนับปีกโคตรมน
ที่สองสองตัวที่ได้มาไอ้ฟูได้มามีแต่สวยๆสองตัวสวยทั้งสองตัวแหละ
ครับ สนับปีกมนดีแต่ว่าผมว่าลุงรัฐไม่ชอบตัวนี้หรอก
อืม
ลุงรัฐชอบตัวนู้นแหละ
ตัวนู้นดุ
นั่น <laughs> แต่ อ่ะครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า
แขน แขนไว้ก่อน
ช่อง Jassada Sangdee ครับผมกับลุงลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บลุงเดี๋ยวค่อยคัดขึ้นใหม่
อ่าเดี๋ยวค่อยขึ้นหน่อย
ครับคัดเรื่อยๆคัดเรื่อยๆ
อืมทีนี้โอเคได้มาสองตัวใหญ่ๆเลยสองตัวนี้ใหญ่